ต่อไปนี้อือ่ะคุณเจ็ตขอ,อนิมนให้บรรยายธรรมะกับพวกท่านทั้งหลายด้วยดังนั้นจงตั้งใจฟังด้วยปัญญาอืรพบโอกาส ไม่ควจะมากหรืออีกประการหนึ่งก็เราทาั้งดายนั้นก็ได้รบรวมมาแล้วพอสมควรวันนี้หรือคราวนี้ก็นึกว่าเป็นโชคดีของอาตมาด้วยของท่านผู้ปฏิบัติทั้งหลายด้วยที่ได้มาพบกันในที่นี้ มาพักที่นี่ก็ได้รับอุปการะจากพวกท่านทั้งหลายได้ความสบายทุกประการดังนั้นอาตมาจึงจะขออมอบแ้คำพูดหรือมอบธรรมะอันเป็นสิ่งที่จำเป็นกับพวกท่านทั้งหลายด้วย พวกเราท่านทั้งหลายเกิดมาเป็นมนุษย์ในโลกก็เป็นผู้มีความคิดแปลกต่างกับพวกโลกทั้งหลายแล้วพวกโลกทั้งหลายเขาอยู่ที่สนุกสุขสบายแต่เราอยู่ในป่าอย่างนี้ก็เห็นที่มีความหมายอย่างประเสริฐแต่เรา แสวงหาที่สงบระงับตามหน้าที่ของผู้ชอบความสงบระงับการประพฤติปฏิบัติธรรมะที่เราจะต้องประพฤติปฏิบัติในเวลานี้ธรรมะสถานที่แห่งใดแห่งหนึ่ง ที่ไม่บรรจุธรรมะไม่มีอย่างนั้นธรรมะจึงมีทั่วไปในสกนลโลกอันนี้ที่เป็นรูปก็เป็นธรรมะที่เป็นอารูปก็เป็นธรรมะทั้งนั้นแต่ท่านให้สแสวงหาธรรมะหาที่ปฏิบัติธรรมะหาในที่มันสงบระงับ เพื่อทําจิตให้สงบแล้วับอยู่ที่ไหนก็ตามพระมุนีท่านตรัสว่าให้รู้จักโทษปฏิบัติเพื่อให้รู้จักโทษให้รู้โทษอย่างสิ่งทั้งหลายเรานั้นตามความเป็นจริงให้ความสงบนี้ มันก็ดีแต่ว่าถ้าไม่รู้จักความเป็นจริงของมันแล้วก็เป็นโทษเหมือนกันในความสงบนี้ความสงบนี้มันก็มีโทษของมันมันให้เราสงบมันให้อยู่สบายเป็นสุขอย่างนี้ก็ไม่รู้เนื้อรู้ตัวเหมือนกันเมื่อไปพบที่ไม่สงบแล้วก็เกิดความวุ่นวายขึ้นอีก่ังนั้นจึง ในสถานที่ภายนอกจึงจัดว่ายังไม่เป็นสถานที่หมดจดอย่างดีที่หาความสงบแต่ท่านให้ยึดสถานที่ที่สงบให้เป็นที่ปฏิบัติเท่านั้นแต่ไม่ให้มั่นให้ยึดแต่ว่าไม่ให้มั่นเพราะว่าสถานที่ ปฏิบัติธรรมะที่ถูกต้องท่านจึงจัดว่ามันอยู่ที่มรคคือสัมมาทิฏฐิความเห็นที่ถูกต้องตามสัจธรรมก็คือสัมมาทิฏฐิสุขท่านก็อยู่ตรงนั้นไม่ได้ทุกข์ก็อยู่ตรงนั้นไม่ได้แต่นีสุขเกิดมาท่านยึด แต่มาเมันมีทุกเกิดขึ้นมาท่นานก็หิยุดแต่ว่าท่านมาเหมันอันนี้คงเข้าใจถ้าติดอยู่ในความสุขติดอยู่ในความสงบมันก็เป็นการมาสุขานิการในโยโค,โคถ้าติดอยู่ในความไม่สงบมันก็เป็นอตตะ ฐิรามถานิโยโคดังนั้นการปฏิบัตินี้จึงจะต้องให้ปัญญาเกิดให้รู้จักด้วยปัญญาจูด้วยปัญญาฟังด้วยปัญญาดูด้วยปัญญา,าการกระทำทุกอย่างทำด้วยปัญญาทั้งนั้นการปฏิบัติธรรมะ,ะการรู้ธรรมะแต่ปฏิบัติธรรมะ เป็นใช่ว่ามันมีสองอย่างมือกายอย่างหนึ่งมีจิตอย่างหนึ่งสองประการนี้เท่านั้นไม่ต้องรู้มากเรียนมากอะไรมากมายมีกายกับจิตเท่านี้ก็พอเห็นอะไรทุกอย่างน้อมกมาเป็นโอปนายิกะธรรมให้เห็นเฉพาะกายจิตเจ้าของนี้อันนี้อัตมาเห็นในเฉพาะเจ้าตัวตัวเอง ในสมัยหนึ่งเขาไปอยู่ในป่าสงบเมื่อออกมาแล้วมันอยู่ติดบาดคนบ้านคนเขาไปเล่นดนตรีกันอยู่ไม่สงบรำคาญทำไมถึงรำคาญอย่างนั้นก็เพราะว่าเสียงดนตรีมากวนเรามีความเพียนผิดอย่างนี้อยู่ไปก็ไม่สบายใจเพราะเข้าใจว่าเสียงดนตรีมากวนเรา อยู่ไปหลายวันทุกมันเกิดขึ้นมาไม่หยุดไม่นี้จากที่นั้นโดยเปลี่ยนความรู้สึกว่างเรานี่มันผิดหรือถูกคิดใหม่พิจารณาใหม่เกิดความรู้สึกขึ้นมั้อันนี้ไม่ใช่เขามากวนเรานี่ไว้ด <c oughs> ูไปถ้าเราไปกวนเขาเนี่ยมันหลงขนาดนี้นะเขาไปกวนเราก็ไปก้าใจแบเนี่ เราไปกวนเขาก็เข้าใจว่าเขามากวนเรามันผิดแท้ๆอย่างนี้มันก็เป็นเหตุในเราไม่สบายนนเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็เป็นธรรมะนอกคำภีเป็นตำรานอกคำภีเหมือนกันถ้าเราคงอย่าไปอ่านอยู่ในคำภีคงจะไม่รู้นะไม่รู้ว่าอันนี้มันเป็นยังไงกันอันนี้เป็นนั่งอยู่ในป่าเอากายไปนั่งทําจิตให้สงบปัญญามันเกิดขึ้นมานี่เรียกว่า มันดูในจิตของเจ้าของนั่นเกิดความรู้สึกขึ้นอย่างนี้มันก็ตัดปัญหานั่นได้นั่นแหละจึงได้มาเห็นเพื่อนปฏิบัติเลยจึงอยากจะขอฝากไว้อย่าเพิ่งลืมตัวนะอย่าเพิ่งลืมเคยพลาดมาแล้วพลาดมานึกว่าไม่มีอะไรนะอืไม่มีอะไรแต่เหมือนอ,อย่างหนึ่งก็เหมือนไม้สองอัน ไม้อันหนึ่งมันยาวสักฟุตหนึ่งอย่างนี้เป็นต้น้ามีไม้อันเดียวเรามองขึ้นที่ามไม่รู้ว่ามันสั้นมันยาวเพราะไม่มีเครื่องวัดถ้าเอาไม้อันหนึ่งมาวัดเ้าไปอีกสองฟุตจะเห็นไม้เราว่ามันสั้นถ้าเอามาวัดใหม่เอาสักครึ่งฟุตมาวัดจะเห็นว่าไม้ที่เราถือยังมันยาวอันนี้ธรรมะนี่ก็เหมือนกันฉันนั้นเมื่อมีเหตุมากระทบมันจึงพุ่งขึ้นมา อการปฏิบัติหาทางผนทุกนี้ทุกวันมีครูมีอาจารย์มากทุกวันนี้มีครูมีอาจารย์มาก <c oughs> แล้วจะอุบายที่ครูอาจารย์จะสอนไปถ้าเราไม่รู้ทั่วถึงก็ลำบากทุกวันนี้มันเป็นของที่ลำบาก กันไม่รู้ว่าจะเอาอะไรต่ออะไรมันเป็นของลำบากถ้าเรามีปัญญารู้จักเช่นว่าเขาเรียนกรรมฐานกันแต่ทุกวันนี้เหยียกวาเรียนมีปัจจนาคือสมถะด้วยปัจจนาอย่างนี้เป็นต้นอันนั้นเป็นคำที่สมมุิขึ้นมาภาษาที่สมมุิขึ้นมา แต่อาตมาเห็นว่ารวมเข้าทั้งสองอย่างนี้ว่าเป็นการปฏิบัติธรรมะเท่านั้นนะที่เราปฏิบัติธรรมะมันทำควบกันไปเลยทำทั้งสองอย่างไปในตัวอะไรทั้งสมถะทั้งนิัสสนาเป็นไปในนั่นเลยเช่นว่าเราทำจิตให้สงบเนี่ยทำจิตที่ให้สงบ ให้สงบนี้สงบด้วยจิตที่สงบนี้สงบสองประการสองอย่างหนึ่งที่เรามาอยู่ในป่านี้ไม่ค่อยได้ยินเสียงไม่ค่อยได้เห็นรูปจิตมันก็สงบอย่างหนึ่งสงบนี้จึงเป็นขั้นที่สงบครั้งแรกต่อไปนั่นท่านก็พยายาม ให้เกิดปัญญาเปลี่ยนซึ่งอารมณ์ทั้งหลายให้รู้ว่าอา,อานิจจังทุกขังอนัตตาสามประการนี้เป็นอารมณ์ของมิปัจนาคือเป็นอารมณ์ที่จะให้จิตเกิดปัญญาไม่ใช่อื่นตรงนี้ไม่ต้องกำหนดอะไรมากจะยืนเดินนั่งนอนทุกดียาบท เมื่อถูกอารมณ์มาเมื่อ,อไรให้ระลึกเสมอเมื่อนั้นมีสติอยู่ว่าอันนี้ถ้าเรามีความสุขทางใจหรือได้อารมณ์ทางจิตเกิดขึ้นก็ดีก็ดีว่าอันนี้มันไม่แน่เมื่อทุกข์เกิดขึ้นมาก็ดีว่ามันไม่แน่อะไรทุกอย่างเกิดขึ้นมาตรงนั้นบอกว่ามันไม่แน่ทุกขณะไปเท่านี้ นานๆนานไปจิตของเรามันจะรุกขึ้นมาเห็นว่าเอออันนี้มันก็ไม่แน่อย่างนั้นมันก็ไม่แน่เป็นของไม่แน่นอนทางนั้นเห็นอะไรอะไรที่เป็นของไม่แน่นอนเป็นของไม่จริงไม่จังจิตใจเรานี่ก็เลยไม่เอาจริงจังกับมันเท่านั้นเนี่ยอันนี้มันก็เปลี่ยนอารมณ์ของเราเหมือนกันสมัยก่อนที่เราเห็นว่าอันนี้มันจริงสุขนี่มันจริง ทุกนี่มันจริงอะไรที่มันจริงจังถึงนั้นเราไปเข้าใจจนเกินไปซะไปเอาจริงเอาจังกับสิ่งที่ว่ามันไม่จริงไม่จังนั้นบางทีมันเปลี่ยนไปก็ผิดหวังเราก็ทุกเกิดขึ้นมาอเปลี่ยนไปเมื่อไรก็ผิดหวังเรามันทุกเกิดขึ้นมามันก็เกิดปัญหาอยู่เรื่อยถ้าเห็นเรื่องของไม่จริงจังในธรรมทั้งหลายแล้ว ใจเรามันก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นเมื่อไม่ยึดมั่นถือมั่นปัญหามันก็หมดไปเมื่อปัญหาหมดไปก็เรียกว่าไม่มีอะไรแล้วสงบทางปัญญาก็เกิดขึ้นใครเคยมีความทุกข์ทางใจไหม ใครมีใครมีใครเห็นทุกเกิดขึ้นทางใจไหมใครเคยเห็นไม่มีไหมอ่านี่คือข้อปฏิบัติธรรมที่มันเกิดตรงนั้นแหละเกิดที่จิตของเรานั่นเนี่ยเกิดตรงนั้นมันจะหลับลงตรงนั้นฉะนั้นพระองค์ท่านจึงให้พีนาอยู่ที่จิตของเรานะะสุขมันต้องไม่ไปเกิดอยู่ภูเขาหรอก ทุกข์ก็ไม่ไปเกิดอยู่ภูเขาแล้วสุขทุกข์มันเกิดที่ใจของเรานั้นไม่ใช่ที่อื่นนี่ท่านจึงให้รู้จักสมมุติอันนี้เช่นว่าไอ้ทุกข์มันจะเกิดขึ้นมานั่นนะหนึ่งสุขทุกข์เกิดเป็นสุขทุกข์ของธรรมดาอย่างหนึง่งทุกข์อันเกิดจากอุปอุป,ปาทานอย่างหนึง่งไอ้คนที่ไม่มีทุกข์ไม่มีหรอกแต่ว่า มันมีทุกประจําสังขารเช่นว่าเราป่วยอย่างนี้เป็นต้นนี่ก็มีทุกถ้าเราคิดไปถูกเรื่องของมันเรื่องป่วยก็เป็นธรรมดาของมันนะอย่างนี้มันไม่แน่หรอกเช่นนี้หรืออาการที่เราเจ็บปวดเอาเข็มมาฉีดเข้าไปตรงนี้ฉีดยาเนี่ยมันก็เจ็บเหมือนกันเจ็บอะไรเจ็บเฉพาะเอาเข็มมันแทงเข้าในหนังอะไรมันก็เจ็บสัมผัสมันเจ็บ พระพุทธเจ้าก็เจ็บพระหันก็เจ็บแต่ว่าเจ็บนั่นเป็นเทบธรรมดาทุกคนจะต,ต้องเจ็บเป็นธรรมดาสัมผัสนี่เรียว่าให้รู้จักอันนี้เป็นธรรมดาเรื่องเกินเท่านให้รู้จักอีกประการหนึ่งที่มากสุสดคือไอ้ทุกข์ที่มันเกิดมาจากอุปาทานนั่นเป็นทุกข์เกิดมาจากกเิเลสจริงๆ อุปทานเหมือนฉีดยาเอาเข็มที่เราไปอาบรดยยาพิษน,นี้เอาเข็มอาบรดยยาพิษเดี๋ยวกมาฉีดเข้าไปแม้อันนี้มันเก็บมันปวดเรื้อธรรมดาเลยกิอื่นนะเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาแล้วนี่สุขเพราะอุปทานนี่ทุกเพราะมีอุปทานเป็นแบบนี้เหมือนกันที่เอาเข็ม ไปอาบน้ำยามาฉีดกลับไปปวดเจ็บจนตายเจ้านีคนตายนี่อะไรเราเกลียดมีอุปทานความรู้สึกขึ้นมาสุขทุกขมีอุปทานแม้อย่างน้อยก็ต้องตายทั้งเป็นรู้จักนะที่มันทำปิจนาธรรมที่ตรงไหนทำมันเกิดตรงไหนมันดับตรงไหนเนี่ยอย่าไปดูที่อื่นดูที่จิตของเรา จิตนี้มันเป็นกำลังมากที่สุดนะตาหูจมูกลิ้นกายแต่อย่างนี้ก็เป็นลักษณะเท่านั้นเนี่ยไม่มีอะไรเหมือนกับรถยนต์รถยนต์ตารถยนต์มันมีแสงใหญ่สว่างอย่างนั้นแต่รถยนต์มันเห็นมาก หรือคนนั่งอยู่บนรถมันเห็นน่ตัวรถยนต์มันเห็นแสงสว่างหรือเปล่านี่ก็เหมือนกันนะไอ้ความจริงจริงแสงสว่างเกิดจากตารถยนต์แต่รถยนต์ไม่เห็นเราพ็เหมือนกันน้อมเข้ามาเป็นโอปนญยิกธรรมเราอยู่ในสถานที่ที่เราสงบนะสงบอยู่ที่นี่ในป่านี้ในที่นี่ แต่เราก็ต้องการความสงบบางทีบางคนนกมาอยู่ที่นี่ก็ไม่เห็นความสงบเหมือนกันมันกรถโยนต์มีตาแต่ว่ารถยนต์มาเห็นคนนั่งอยู่บนรถยนต์นันเห็นอย่างนี้เหมือนกันให้เรารู้จักว่าธรรมทั้งหลายมันเกิดขึ้นที่ไหนดับที่ตรงไหนอะไรมันเป็นอย่างไรอย่างรู้จักธรรมะเป็นเรื่องอุบายอย่างนี้ เพราะว่าธรรมะเรามองไม่เห็นชัดไม่มีอะไรมีเรื่องอุบายอัตมาจึงชอบพูดธรรมะเราพูดเรื่องอุบายหเห็นอย่างนี้คิดว่าเราเห็นโลกนี่วุ่นวายนะไอความเป็นจริงโลกไม่วุ่นวายเราเราวุ่นวายเองของเราอืเนี่ยให้น้อมเข้ามาเช่นเห็นต้นไม้ต้นหนึ่งมันแก่ ใบมันร่วงลงไปเนี่ยเรามองเห็นก็รู้จักแล้วว่าเห็นต้นไม้เราก็มองเข้ามาหาเราอ่ะเป็นปัญจตังเรทิตฐโพวินยูหีอย่างนี้ต้นไม้มันแก่ก็ต้องเป็นอย่างนั้นตัวเราแก่ก็ต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เห็นธรรมที่เสมอกันแล้วเห็นข้างนอกก็เห็นข้างในเห็นข้างในก็เห็นข้างนอกอันนี้ก็เป็นอนุสติเราอย่างหนึ่งเจ่เราจะพ่งสังขารแต่พิจารณาเรื่อยไป เมื่อเรารู้จักธรรมะเช่นนี้ก็เหมือนกับคนที่เดินทางไปเดินไปแลว้วก็เดินทางกลับมามแลว้วก็หยุดอยู่นี่เป็นลักษณะของคนเดินคนกลับเดินไปก็ได้กลับมาก็ได้หยุดอยู่ก็ได้แต่ธรรมะ ที่พระพุทธเจ้าหรือที่นักปราชญ์ทั้งหลายต่านสอนว่าเมื่อจิตถึงธรรมะอันแท้จริงแล้วอาการเดินไปก็ไม่มีอาการกลับมาก็ไม่มีอาการหยุดอยู่ก็ไม่มีนี่เข้าใจไหมว่าจะอยู่ที่ตรงไหน สิ่งทั้งหลายนี้มันจะปรากฏขึ้นมากับคู่ปฏิบัติอันนี้เป็นธรรมที่เรียกว่ามันเป็นสัจธรรมที่ตั้งอยู่ไม่ใช่ของใครทั้งนั้นไม่ใช่ของพระพุทธเจา้าไม่ใช่ของใครทั้งนั้นนะอันนี้เป็นสัจธรรมอยู่อย่างเนี้ยไม่ใช่ของใครไม่ไปกับใครทั้งนั้นอยู่อย่างนั้นเดินไปก็ไม่ไปถอยกลับก็ไม่ถอยยืนหยุดอยู่ก็ไม่หยุดเหมือนกัน ไม่มีไม่มีการเดินไปไม่มีการถอยกลับไม่มีการหยุดอยู่อย่างเนี้อันนี้ทำที่เป็นปัจจิตังถ้าผู้ประพฤติปฏิบัติไปถึงที่ตรงนั้นจะไม่สงสัยอะไรทางนั้นจบลงที่ตรงนั้นนะอย่างนั้นการปฏิบัติเช่นนี้ก็รีแล้วแต่ว่าอ ระยะหนึ่งก็ปฏิบัติเป็นชั่วสิบวันยี่สิบวันเดือนหนึ่งรือตอนเช้าตอนเย็นเราเดมานั่งความสงบอย่างนี้ก็ดีแต่ว่ามันยังไม่ยิ่งถ้าหากว่าให้มันยิ่งการสมาธินั้นก็ไม่ใช่การนั่งอย่างเดียวยืนเดินนั่งนอนเป็นสมาธิเป็นวงกลมอยู่ดีให้เรามีสติ พูดถึงด้านจิตใจผู้ประพฤติปฏิบัติใเป็นวงกลมมีสติไม่ใช่ว่าบางทีก็เข้าใจว่าเรานั่งกรรมาฐานนี่เราเลิกจากการกระทำนี่แล้วก็หมดกรรมาฐานนี่ไม่ใช่อย่างนั้นยายมันหมดทีไม่ใช่มาเหมือนกระเบรดีพกข้าวนี่บรดีพกข้าวมันอิ่มแล้วออกจากที่นั่งเดินไปมันก็ยังอิม่ม นอนก็ยังอิ่ไปก็ยังอิ่มันมีกําลังอยู่อย่างนั้นอืให้เราเข้าใจอย่างนั้นอืพอที่ว่าเราออกจากกรรมฐานนี้ไม่ใช่ว่าเราออกไม่ใช่ว่าเราหยุดเราจะต้องให้มีสติอยู่เรือ่อยในจิตของเราอย่างนั้นเราทันหรือเปล่าการกระทบมันก็เป็นอย่างหนึ่งเช่นว่าตาหูจมูกลิก้นกาย มันจะกระทบอย่างเนี้ยเรียวกว่าการกระทบเข็นมานกมันร้องพอเสียงนกมันร้องกระทบเฉยเมื่อนกมันร้องจบไปแล้วความรู้สึกคิดขึ้นในนี้แม่เสียงนกนี่มันสนุกว่า สนุกนกมันไม่สนุกว่ะหรือคิดขึ้นมาแม่อยากจะจับนกมันไปเป็นอาหารน่ะอยากจะจับนกมันไปขายว่ะนี่นี่เรียกว่ามันเกิดจากตรงนั้นที่ไอ้กระทบเฉยเฉยเนี่ยได้ยินเฉยๆยไม่มีอะไรเลยถ้ามีอวิชชาเป็นพื้นเมื่อกระทบผู้ลับเออเสียงนั้นสนุกนีอย่างนี้รูปนั้นสวยบินนั้นหอมเราชอบมันจะเป็นไปตามทํานองนี้ น,นั่นเรียกว่าเรื่องกระทบเฉยๆมันอย่างเมื่อกระทบแล้วมันรู้ยึดหมายไปตามอาการทางหลายเหล่านั้นไปเก็บสิ่งต่างๆเข้ามารวมให้จิตของเรารู้สึกขึ้นนี่เรียกว่าการกระทบเฉยๆถ้าเรารู้จากการกระทบเฉยๆกระทบเครียดเลิกไปยังไม่ก็ไม่มีอะไรการกระทบเรา ติดมีอุปทานยึดมั่นถือมั่นปรุงแต่งสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นให้เราโกรธให้เราเกลียดให้เราชอบให้เราไม่ชอบนุ่งนางกันอยู่ตรงนั้นอันนี้ถ้าเราตามดูจิตของเราแท้ๆเราจะรู้จักอะไรมันเป็นอันตรายไม่เป็นอันตรายต้องรู้จักในจิตของเจ้าของนั้นนี่เรียกว่าการการปฏิวัติทางจิตไม่มีอะไรจะพูดมากนะ ให้โยมไปลอง่ะลองดูนะดรือพ้นทุกันหมดหรือยังอ่ะถ้ายังไม่พ้นทุกเอาไปลองดูนะเรียวว่าเอ้ยไม่ต้องพูดมากไม่ต้องเรียมากอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นมาทางหูก็เดียวว่ามันจะชอบหรือไม่ชอบใจก็ดีดกว่าน,นี้มันไม่แน่ท่าน,นั้นเน่ยยืนไปทามันเกิดขึ้นมาว่าอะไรก็ไม่แน่นะสับมันตรงเดียวเท่านี้แหละเดี๋ยวปัญญาเกิดนะ ถึงแม้ว่ามันจะมีโกรธมีเกลียดเท่าไรขึ้นมาในใจเราเมื่อไรกงนั้นไม่แน่นะพี่จะไม่แน่ทั้งนั้นเดียวโยมจะเห็นของไม่แน่ขึ้นจริงๆก็เห็นของไม่แน่ไอ้ที่ของอะไรที่มันไม่แน่ของนั้นมันก็หมดราคาเลยเห็นไหมของไม่จริงไม่จังมันก็หมดราคาแล้วมันก็อย่างนั้นเมื่อมันหมดราคาแล้วฉะนั้นเรารู้จักว่ามันหมดอย่างนั้นมันไม่แน่ันะ ถ้ามันเกิดขึ้นมาเมื่อไรเราก็บอกมันไม่แน่เกิดมาในมันก็เท่านั้นแหละะเกิดขึ้นมาเมื่อในก็เท่านั้นแหละเป็นอย่างนั้นเลยจิตใจเราจะเป็นอยู่อย่างนี้อืมจะเห็นชัดว่าไอ้คําที่ว่ามันไม่แน่นี่นเ,นเรียกว่าธรรมะธรรมะนั่นแหละที่เราเห็นธรรมะเรียกว่าของที่ไม่แน่มันจะเป็นเหตุให้เรายึดมัน่นคือถือมัน่น เดียึดมาเตียไหวใหม่มั่นอย่างนี้เมื่อเราเห็นธรรมะก็เห็นพระพุทธเจ้าเมื่อเห็นพระพุทธเจ้าก็เห็นธรรมะเนี่ยเห็นธรรมะก็เห็นพระพุทธเจ้าอย่างนี้ความรู้อันนี้อยู่อย่างนี้ตั้งอยู่เสมอในใจอย่างนี้อันนี้ให้โยม เอาไปลองดูถ้าไม่เชื่อเอาลองลองดูก่อนกปนนะทํทำไปอย่างนี้ทำสัมประากรรมาฐานกว่าทำไปอย่างนี้ทำไปเดื่อยๆไปให้ความรู้สึกเกิดขึ้นมาต่อไปนั้นแล้วก็พอสมควรแล้วก,ก็ยกให้มันมีปัญญายิ่งขึ้นกว่านั้นที่บอกว่าที่ว่ามันไม่แน่ สั์นี้เป็นศัพท์ที่สําคัญนะแต่นักปริเสธวัดเอาข้ามไปข้ามมาอยู่เงนี้ไม่เห็นคิดว่าทำอัน <kind> น <of idea> ี <forward> being so, ้มันเป็นอะไรก็ไม่ไม่ยกขึ้นมาดูถ้าเรายกดูขึ้นมาเมื่อไรเรามีไหมเรามีความสุขเกิดขึ้นทังใจหรือเปล่าเคยมีไหมเรามีความทุกข์เกิดขึ้นทั้งใจหรือเปล่าเรามีความพอใจเกิดขึ้นทั้งใจหรือเปล่าเรามีความไม่พอใจเกิดขึ้นทั้งใจหรือเปล่า อันนี้มันต้องจะเป็นนิจการในทีเดียวทั้งหลายเหล่านี้เมื่อมันเกิดมาที่เฉพาะหน้าเรารู้จักเพราะเรามีสต,ติอยู่เราทั้งน,นี้มันไม่แน่นนี้ไม่แน่บอกทุกขณะเลยลองๆดูครับยอมจะบรรลุธ,ธรรมะในการเดินก็นได้การยืนก็นได้การนอนก็นได้ไอความเย็นมันถือมันจะค่อยๆค,คลี่คลายออกไปด้วยด้วย จะได้มีปัญญาเกิดขึ้นอไปลองดูนะไปทดลองดูเถอะมันจะเป็นยังไงไปลองดูสิมีไหมก็มันมีสิ่งที่ทดลองอยู่แล้วอะไออารมณ์มันมาสะกิดจะถุกเวลานะมีไว้แต่ชอบใจมีไหมไต่ชอบใจมีไหมนั่นแหละถ้าอันนั้นมีอยู่ ที่เรื่องชอบใจไม่ชอบใจมีอยู่ก็เป็นเรื่องชอบใจไม่ชอบใจเป็นธรรมดาอย่างนะถ้ามนเดือดธรรมดาเนี่ยเป็นเรื่องอุปทา,านเนี่ยนะมันจะไม่ให้เราสบายนะอืมันจะไม่เราสบายมันจะเหมือนเอายาเหมือนเอาเข็มไปอาบยาพิษมาฉีดเข้าไปนะทนมันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นถ้าเรารู้จักแก้ปัญหานี่จิตใจเราก็สงบ